อันนี้ บรรยากาศหน้างานนะคะ เอ้ย <laughs> กำลังจะถ่ายพอดีเลยค่ะ
มารุ่นคุยกัน
<laughs> นี่นะคะ อันนี้บรรยากาศหน้างาน
โอ้นี่ที่ครอบครัว
อันนี้ก็จะมีนี่นะคะนะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วก็เจอครอบครัวเขาแล้ว
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะที่ชลบุรีนะคะ
เขามากัน ครบทั้งพ่อแม่ลูกแล้ว
ปากทางบ้านเก่านะคะ
เอาพ่อแม่ลูกพ่อกันหากินสู่วันที่นี่
อันนี้เด้อค่ะ
โอ้ยอัตมาตอนนั้นสิแหงไป
อันนี้ก็จะมีของกินเยอะแยะเลย ลูกชิ้น
แม่ห้างหอบ
เออแม่แม่มึงบ่
นะคะ อันนี้ใครเอ่ยเรามาเจอใครก็ไม่รู้อ่ะไปถ่ายดิค่าบัตรเท่าไหร่คะหนู อันนี้มีของกินเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ที่จอดรถก็กว้างขวางนะคะ
ว่ากูร้องได้กี่เพลงแม่ห้าง
จะลองเพลงยังไงเดี๋ยว จะลองเพลงยังไงธรณีกันแข็ง
บ่ได้ว่างกันเทื่อเด้อ
นี่ค่ะ
เบาฮอไปแล้ว ข้าพเจ้านางสาวเวอร์เออลู
ค่ะวันนี้บรรยากาศฝนจะตกไหมไม่รู้
วันนี้อ่านลายนางของบักแอดดี้ มันกินตายห่า เพลงลบ แม่มันจบหัวไหม
อันนี้บัตรนะคะอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
แรงตัวหัวมันอยู่บ้านปากแค่
โอ้ยแค่ดูกันกัน
สแกนจ่ายให้หน่อยเดี๋ยว
โอ
ยังตื่นกัน้อยู่เนาะ
ยน้องพี่ให้
เดี๋ยว
โอเค
ไอ้ถามนี่บอก
อันนี้พ่อไก่หันมาค่ะพ่อไก่หันมาค่ะ
มึงมั่นใจอยู่บอก แต่งตัวจังซี่มึงมั่นใจอยู่บอก
สาธุ
มึง มึงใจหน้าแม่งเกิดสีเหลืองอ่ะ
ใส่มาให้หมาค่ะ
พ่อแม่ FC กำลังลังเขามาโอ้ยออกวันแล้ว
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องมาคือว่า คืออันนกกระทาซุปพอหัง
นี่ค่ะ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 
ใจง่าย
เนี่ยที่จอดรถนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวก็เอ็ดดี้
ฮะ
สูตรมึงหันอย่ามายืนใกล้กูหลาย
เป็นยัง
กูเปรี้ยว
อ๋อไอ้เจ้าไหนกูเบิกว่าได้อ่ะ
นะ
กูเบิกว่าได้
เออยา
นี่แหละอีออนเนี่ย
อ่อนพอมึงจิซักหาอะไร สบู่ตัวหัน
อ่ะขอดูหน่อยค่ะอันนี้ขอ
น้ำยา ไฟไล่
พ่อไก่ไหนโชว์ดิ
แม่มึงเสียหอม
โชว์หน่อยค่ะอันนี้อะไรเออโอ
แม่งแต่กินกับขอบปุ่นแห้งแตก้
อันนี้นะคะ บัตรเนี่ยค่ะ190โอเคค่ะ
พี่น้องอันเนี่ย คุยลุงอรุณ
เอ้ยเจอใครเอ่ยเจอโอ้ย
ลาสิบอกเด้อ ถ้าพ่ออยากผมดกผมไหล
ต้องจักจอกบ่เฮาจักจอกบ่
มา
มาแรงมาแรงเนาะมาแรงโอเคโอเค
คุยลุงอรุณ
แม่
ไอ้เนื้อปุ๋ยนี่ละไม่ได้กินแค่ที่อ่ะนะ
อ่ะพี่น้องกูตั้งนอกกับเขามาหลุดเด้ออ่ะยืนอยู่นี่ว่ามีตัวตอดเอาไล่ออก
อันไหน เอาเหรอเพิ่นเศร้าเหรอบ่น่ะ
แกออกก่อน
หนูผู้หนึงฉีดยาเลยเด้อจ้า
บ่เป็นหยัง
เอาสิ
อันไหน
เคยได้แต่อันไอ้แจกไหม
เขาก็ฉีดยากันอันนั้นเนาะ
เออน่ะก็ซื้อนี่ไปค่ะอ๋อ
มาบ่ทันเด้
อ่ะที่ไหนเนี่ย
ว้าย
ป้าดิติอุ้งหญิงอ่ะ
พี่จินน่ะไปได้มันจะเป็นคนไปฮับ
อุ้ยจำแทบไม่ได้เลย เขาบอกว่าอุ้งหญิงหน้าตาสวยเหมือนคนที่ชื่อว่าเวอร์
ไป อุ้ย ไป
เนี่ยอะไร
ขอถอยแล้วจ้าไม่ได้ซื้อองค์หญิงเด้อจ้า
เอารัตนพรน้องรัตนาพร อันอยากฟังเพลงอะไรเนี่ยเพลงไหน
มา
ได้เลยครับ ชุดใหม่เพื่อนน่ะชุดใหม่ อี
อีหยัง
เพลงชุดใหม่อีหลาเพลงอีก่อน
อันนี้นะคะ
ชุดใหม่อีหยัง
ไปซื้อเก้าอี้
เพลงสนุกแหม่เพลงชุดใหม่อ่ะนะ
อย่าปาก ค้าดีกันเลยค้าดีกัน มาได้มาได้อุบไปก่อนอุบไปก่อนนะอุบไปก่อน เพลงอ่ะ
เพลงอีหยัง
เอาเลย
ไม่มีเงินสดเลยอ่ะ สองตัว
ผู้ขอเพลงก็บ่รู้ว่าเพลงอีหยัง
สองตัว
เพราะว่าเพลงใหม่บุกมาเพลงใหม่เดี๋ยวเรานะ
หิ้วไปให้หน่อยสองตัว
เพลงกันแหมกันใหม่ล่าสุดโอ้ยเพลงอะไรมันติด
โอเค
อีหลาไว้เพิ่นเถียงกันมาเอารางวัลก่อนลูก
นะคะดูนะคะ
แม่
เอาว่า
โอ้ยเฮวเว้าเฮวปวดหัว
หน้างานก็มีนะ
แม่
เป็นหยัง
คะ หน้างานก็มี
หนาว่าบ่ฮู้เรื่อง
เอา
เพลงใหม่
ฮะ
ต้องขึ้นบอก
ไม่ถ่ายคลิป
เด็กตาดำดำหอบปูดบ่สามเรียนจบกศน
อันนี้ลานกว้างมากเลย
คือหนาแม่เอาบักลิ้นจีบุได้มาเป็นตะวันกันเนี่ย
โอเค
แม่
มันก็เลย
หยุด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 
แล้วก็ไปตั้งเลย ไปตั้งเลย
สตอ ขอบคุณค่ะ
เอาภาพพี่น้องมนต์ซึนเบอร์เฮาตามลูกสาวที่พี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแฟนๆกับพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้ว
ครับ
ไป
อย่าโอเอลังเลใจ
อาสั่งไป
กับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินทางกันได้เลยนะครับอีกไม่นานแล้ว
ไปมา
กับ ช่วงความสนุกสนานมอบให้พี่ให้น้องจะว่าอย่าง กีฬามันเป็นลูกหมอลำเนี่ยหัวหน้าโจก็เป็นหมอลำเพราะว่าสงกรานต์แม่สุภาพก็เป็นหมอลำเพิ่น คอยอยากฟัง
อยากฟังหยัง
อยากฟังอีหลาลำเพิ่นให้ฟังเนี่ย
ตั้งขาเลย
เฮ้ยรับได้คือกันคอยแต่งโตมาเพียโอกาสนี้โดยกับพ่อโอกาสใดโอกาสฟังลำเนี่ยล่ะ
ตั้งขาเลย
โอ้ยสุดโอกาสมาฟัง เราอยากฟังไว้สต่อไป เจ้าจะเป็นผู้ฟ้อนมันเถอะ คอยจะเป็นผู้ฟ้อน เจ้าฟ้อนได้หลายทาง เพื่อนาฏศิลป์เนี่ยมันรับเพื่อนมันสิมีลีลาเนี่ย
อันนี้นะคะอันนี้เลขงวดต่อไปหรือเปล่าเอากลับหัว
ให้ยีหลาเป็นผู้นำคอยกีฬากับรับได้คือกันแล้วนั่นน่ะ
กูละ กุ๊ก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 
โอ้ยโอ้ยเนาะ
อ่ะ เอาเออลูกเนาะ
มึงก็จะเจอลูกอยู่บ้าน
เอาเอ็นลูกกุ๊กกุ๊กกุ๊กเอ็นบอกเนาะ
อ๋อ ลูกอยู่บ้านมันเอิญ อ่ะ เฮ้ เอาเจ
เอายังไม่ได้พูดอะไร
เอาจังสิเอาจังสิซะก่อนจะฟังอูอิงให้เจ้าก่อน
เรา
ฮะให้เจ้าก่อนแหละลำให้ลูกฟังว่าลำเพิ่นให้ลำจังไหนเอกลักษณ์ลำเพิ่นแบบไหนโยนเสียงแบบไหน
อ่า
เตือนเสียงแบบไหนเอากับพ่อมาได้อยู่ตัวลาว
กูเสียแต่ว่ามึงเล่นเป็นอยู่เว้ย
จักหน่อยเนาะบ้านมึงลำไต่ดิ
เอา
เอาจักหน่อยอาจารย์นักดนตรีอาจารย์ครับโอ้อาจารย์คอยเป็นบ้านนอนกำลังนอนหลับๆอยู่พอหนามามิกเสียงมิกเสียง
อ่ะ
นี่มันเขาว่าตัดสายหูไว้ เอาจัดขึ้นว่าเตา เอา นี่คือ
อันนี้ท่าไหนท่าไหนท่าไหน
แค่สอนกูสิลง เอา มันจะไปทางลำแพนจะหน่อยเด้ เล่นซ่าซ่าเล่นซ่าซ่า มันไฟมันเป่าโพด
เอาเป็นการเป็นงาน
มันเอาซ่าซ่าเอาซ่าซ่า
เอามันไว้โพดละเอาซ่าซ่า
เอาจังหวะซ่าซ่าลง
เออซาซา
เออ มันเร็วเกินไปกันแล้วโอ้ลม
ของแท้
โอ้ย แต่นี่ไปหาแก
ใจเย็นใจเย็น
แต่นี่ไปหาแกกูสิรับจบก่อนเอา
เอาปานกลางเอาปานกลาง
ขอร้องขอครับอาจารย์นักดนตรี เล่นดีๆเล่นมีมาตรฐานเล่น
เอาทางฟอนลีลาฟอน
เบิ่งว่าสายและศิลปินกันฟ้อนของมันยังเบอร์
ปะ
มีหลายท่วงท่าหลายลีลาเป็นประโดกวะ เอาฝากไว้บ่
อ่ะท่าแรกท่าแรกท่าแรก
นี่
อันนี้ท่าไหนเนี่ยไม่ใช่หรอท่าไหน
ขนาดเรานั่งฟ้อนกันยังนั่ง
ว่า
โอ้ยได้ตายสักขันเท่าหัวใจยังหนุ่มโอ้ยหัวหนุ่มโอ้ยคนตีคิวเสียสาวบ่เจ้าเจ้าเบาแก่ไปแห้งไปสิบ้าเป็นแฟนเกี่ยวแสนน้ำอายหมายใจเบาน้ำเสาเขาว่ามาเบาเท่าเสาขอดยามาแต่ปักตังเขาทำหัวห้วยลงหูลงลงอย่างเดียวพอได้อดเด้อใจอดเอาไว้อดเด้อใจเขาได้อยากยังได้เจ็บยังสับก็ทำพ่อกูนอนหนาวและอ่อนไอ้ตัวด้วยคนเด้อใจหนาวและอ่อนไอ้ตัวด้วยคนเด้อใจสร้างมีไผมาเป็นสัตว์คู่ผูกแฟน สแตงเดียวกับพี่เขามีลูกสี่เด็กหญิงสักชายที่คนละทิ้งผมสมชายสมบัติสบายเขามีผู้ครองแต่เราไม่มีใครจองมันปวดเราละมองพ้นหัวใจ รักใครชอบใครสิบอกผู้ใดมานั่งในตาก็ได้ผู้สาวออกปากเยียบเรียกตาอายเขาเหลือเกินบอกรักทำให้เขาเมินบอกรักทำให้เขาเมิน เดี๋ยวนี้เขาเชิญ ไปถึงทางทอง เอาเข้ามาเด้อผู้อยู่ข้างนอกเข้ามาเด้อ
มามา
ไม่น้องผู้สาวงามน้ำหนึ่งไม่น้องผู้สาวงามน้ำหนึ่งผู้สวยสัตว์หนึ่งคือเจ้าผู้เดียวพ่อพี่เจียวทองคนเบาพออีหนูพ่อแม่มาสั่งรับลงในพอหัวใจมันก็ดีเต็มร้อยสู่มาต่อยแรงเศร้าต่อกำยักกำใจเอ่ยเอ่ยพ่อไปพ่ออีตูยังแลลงกันได้ล้อสิกับผู้เบาแบกยังแบ แก่ก็ยังมีไฟทำไมพ่อว่าหัวหมู